สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมเข่งฟักทองมะพร้าวอ่อนนะคะใกล้ตรุษจีนแล้วต้องจัดเมนูขนมเข่งค่ะ ขนมมงคล ความหมายดีสีสวย แป้งเหนียวนุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของตัวฟักทองก่อนค่ะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาด แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องใหญ่มาก นำไปต้มหรือนึ่งให้สุกให้นุ่มดีนะคะ ตั้งหม้อน้ำพอร้อนพอเดือดใส่ฟักทองที่เราหั่นไว้ลงไปต้ม ต้มให้สุกให้นุ่มดีเลยนะคะ พอฟักทองของเราต้มสุกนุ่มดีแล้วค่ะ ก็ตัก ปิดเตาตักขึ้นนะคะ ฟักทองที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ใช้ส้อมแข็งๆหน่อย บด ใครจะบดหยาบหรือบดละเอียดก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำขนมเข่งฟักทองมะพร้าวอ่อนของเรานะคะ หลักเลยก็จะมีฟักทองนำไปนึ่งหรือต้มให้สุกให้นุ่มดีค่ะ แล้วก็นำมาบดให้ละเอียดดีนะคะ มะพร้าวอ่อนค่ะ น้ำตาลมะพร้าว กะทิ แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แล้วก็เกลือป่นค่ะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เตรียมชามผสมค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งมันเพิ่มความหนึบค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยค่ะ ขยำให้น้ำตาลเข้ากันดีก่อนค่ะ จะได้ละลายง่าย จากนั้นก็ทยอยใส่กะทิ แล้วก็นวดให้เข้ากันดีนะคะ ทยอยใส่จะทำให้นวดเข้ากันได้ง่าย มากกว่าที่เราเทใส่ทีเดียวเลยค่ะ นวดให้ทุกอย่างเนียนเข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ กะทิก็ใส่หมดแล้วนะคะ จากนั้นใส่เนื้อฟักทองที่เราบดไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันดีเลยนะคะ ฟักทองก็ต้องเลือกฟักทองที่แก่จัดสีเหลืองเข้มสวยเวลานำมาทำขนมจะได้ สีสันสวยงามน่าทานนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวขูดลงไปเลยค่ะ ขยำให้ความหอมของมะพร้าวอ่อนออกมาสักหน่อยนึงค่ะ แล้วก็แพรวเก็บ ส่วนหนึ่งไว้แต่งหน้าด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งใส่ลงไปเนื้อขนมค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีก็นำไปตักหยอดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราเตรียมซึ้งค่ะ แล้วก็กระทงใบตองสำหรับทำขนมเข่งนะคะ ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดให้เกลี้ยงแล้วก็ ใช้น้ำมันค่ะ ทาให้ทั่วพิมพ์เลยนะคะ ให้ทั่วกระทงเลยค่ะ น้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลืองใช้ได้ค่ะ ทาให้ทั่วดีแบบนี้เลยนะคะ ขนมของเราจะได้ไม่ติดกระทงค่ะ พอเราทาน้ำมัน ทั่วกระทงทุกใบแล้วนะคะ ทั่วกระทงดีแล้วก็ แป้งขนมเข่งที่เราทำไว้เมื่อกี้ค่ะ คนให้เข้ากันดีอีกทีนึงก่อนนะคะ แล้วก็ตักหยอดใส่ลงไป พอเราตักหยอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะแต่งหน้าเพื่อความสวยงามอีกทีด้วย มะพร้าวอ่อนขูดนะคะ ใครจะแต่งหน้าก็ได้ ไม่แต่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราใส่ ตัวมะพร้าวอ่อนลงไปแล้วนะคะ พอเราแต่งหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดียกขึ้นนึ่งค่ะ เราจะนึ่งต่อด้วยไฟกลางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกดีแล้วแต่ขนาดของพิมพ์ที่เราเลือกมาใช้นะคะ ขนมของเราก็สุกดีแล้วค่ะ นี่แผ่นนึ่งสามสิบ นาทีนะคะ กระทงสี่กลัดค่ะ สุกแล้ว ปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นขนมก็จะเซ็ตตัวค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ขนมเข่งฟักทองมะพร้าวอ่อนของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนต้องจัดขนมเข่งฟักทองมะพร้าวอ่อนนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบหอมมันหวานกำลังดีนะคะ สีสวยแถมยังมีความหมายที่ดีด้วยค่ะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนต้องจัดนะคะ ทำกินทำไหว้ทำขายก็ยังได้เลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้แพรใช้กระทงใบตองแห้งแบบนี้ค่ะ สี่กลัดนะคะ ทำได้สิบกระทงพอดีเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ